สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเลสนะครับ รวยพญาไก่นะครับผม หลวงพ่อพัฒน์นะครับ อันนี้แกะซีลไปแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ แกะไปแล้วนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับนี่อันนี้เป็นรวยพญาไก่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับผม อันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะเพราะผมแกะไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เนื้อทองแดง นะครับ เนื้อทองแดง ลงยา หยินหยางนะครับลงยาหยินหยาง ถ้าบ้านเราก็เรียกขาวดำนั่นแหละ แต่หยินหยางนะครับ อันนี้เป็นหยินหยาง เป็น อะไรนะเขาเรียก คำโบราณของจีนนะครับ เขาเรียกหยินหยางเป็น สีอะไรนะสี ความสมดุลอะไรสักอย่างนะครับ นะครับ ดูนะครับอันนี้เป็นรวยพญาไก่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูสายนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ต่อโค้ดไก่นะครับตรงนี้จะเป็นโค้ดไก่ นะครับเป็นรูปไก่นะ ยันก็สวยนะครับยันก็สวยนะครับ ยันก็สวย นะครับแต่ผมได้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูข้างหน้าครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับ ลงยาหยินหยางนะครับลงยาหยินหยางเป็น ถือว่าเป็น อะไรนะสิริมงคลครับ นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดู ก็โอเคนะครับสายอะไรก็โอเค มันแล้วแต่ดวงเนาะ นะครับ นี่มันแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับแล้วแต่คนว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ สายนี้น่าจะเป็นสายตะกั่วนะครับสายตะกั่วเพราะว่ามันอ่อนนะครับ เอามานะครับเวลาเอามามันจะ อะไร มันจะไม่สนิทแบบนี้นะครับอันนี้มันจะไม่สนิทแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างบนนะครับและสายนี้มันจะไม่สนิท ให้เอาครีมนะครับครีมมาหนีบตรงนี้ นะครับหนีบกดเข้าไป หนีบกดตรงนี้จับไว้อย่างเงี้ยนี่ครีมหนีบ นะครับกดเข้าไปเลย อันนี้ก็กดสองข้างให้มันเท่ากันแล้วก็มาเปรียบเทียบนะครับว่ามันใส่ได้ไหม นี่ มันก็จะพอดีนะครับถ้ามันไม่พอดีเราก็เอาครีมนะครับมากดไอ้ตรงนี้นะครับ จับมาอย่างนี้แล้วก็ กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้นี่ ไม่ใช่กดตรงสายนะครับกดตรงนี้กดเข้าไปสองข้างนะครับ กดให้มันเท่ากันกดข้างนี้แล้วก็มากดข้างนี้นะครับแล้วเราก็มาเปรียบมันก็จะพอดีนะครับ แต่ถ้าเอามาแรกๆมันจะไม่พอดีนะครับอันนี้ผมไปกดมานะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเนื้อทองแดงนะ แต่อันนี้มันเป็นลงยาหยินหยางนะครับ หยินหยางนะครับ ไม่ใช่ยุ่งเหยิงนะครับหยินหยางก็ ถือว่าเป็นลงยาเป็นอีกสิริมงคลนะครับ สายก็สวยนะครับสายเขาสวยดีนะครับคลาสสิกนะครับแปลกแนวด้วยอันนี้ก็จะเป็น รวยพญาไก่เห็นไหมครับ อันนี้สายน่าจะเป็นตะกั่วนะครับเพราะว่ามันอ่อน นี่ครับสาย อันนี้สายคลาสสิกเลย นะครับ สาย ก็จะเขียนว่ารวยพญาไก่นะครับ เปิดออกมานี่ผมนึกว่าเนื้อสองกษัตริย์นั่นแหละ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวดู number code สักหน่อย number code เดี๋ยวนะครับผม1019นะครับงวดหน้านะครับงวดหน้า นะครับ ก็เอามารีวิวให้ก่อนนะครับเพิ่งได้มาเพราะผมจองไปหลายเจ้านะครับ อันนี้เจ้ามาอันนี้มาเจ้าเดียวนะครับ ก็รอยังไม่มาอีกนะครับ อันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก็ถือว่าสวยครับก็โอเคครับสายเสยอะไรก็โอเคครับ ผมว่าสวยดีนะครับ สาย เห็นไหมครับ ถ้ามันเวลาเราใส่แล้วถ้ามันไม่ถ้าแขนเราเล็กนะครับแขนเรามันเล็กเงี้ย ก็ไปกดเหมือนที่ผมว่าให้กดตรงนี้เอาครีมมากด งัดกดเข้าไปเลย ถ้าแขนเล็กนะถ้าแขนใหญ่ก็ไม่ต้องนะครับอันนี้แขนผมเล็กนะครับผมก็ ไปกดมันลงกดมุมนี้กดสองด้านนะครับกดลงก็มันก็จะเท่ากัน เนื้อสายมันก็จะเรียบเห็นไหมครับ สายมันจะเรียบสวยนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี คลิปใหม่ๆมาลงให้นะครับ สวัสดีครับ